เปิดตัว realme UI เจ็ดจุดศูนย์ ที่กำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงใหม่ พร้อมกับการเปิดตัวนี้มีการนำเสนอฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นและการปรับปรุงที่ทำให้การใช้งานมือถือของคุณกลายเป็นเรื่องง่ายและสะดวกขึ้นอีกขั้น จะมีอะไรบ้างที่ทำให้ realme UI เจ็ดจุดศูนย์ กลายเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในโลกมือถือของคุณ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้มันเป็นที่น่าสนใจขนาดนี้ การเปิดตัว realme UI เจ็ดจุดศูนย์ ถือเป็นการปรับปรุงใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน มันมาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ที่เรียกว่า Light Glass Design ที่มีความโปร่งใส และความลื่นไหลที่น่าตื่นเต้นจากการใช้แรงบันดาลใจจากกระจกทำให้มันเป็นเรื่องง่ายที่จะใช้งานและมองเห็นได้อย่างชัดเจน การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้มือถือของคุณมีความสวยงามและเป็นเรื่องสนุกในการใช้งาน แต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมด realme UI เจ็ดจุดศูนย์ ยังมีไอคอน ไอ คิว ที่เป็นเหมือนกระจกและ Control Center แบบ Mystic Glass ที่เพิ่มความลื่นไหลเข้ามาในการใช้งานมี Breathing Dock ที่เป็นการแทรกความเป็นกระจกเข้ามาให้มีความสวยงามยิ่งขึ้นทำให้การใช้งานมือถือของคุณกลายเป็นเรื่องสนุก และน่าสนใจมากขึ้น และที่น่าตื่นเต้นอีกคือ Flux Theme สองจุดศูนย์ ที่เพิ่มลูกเล่นใหม่ๆ เพื่อการปรับแต่งหน้าจอล็อกมีธีมที่มีนาฬิกาขนาดใหญ่ และการปรับแต่งแอนิเมชันการปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือทำให้การใช้งานของคุณกลายเป็นเรื่องสนุก และเป็นเรื่องส่วนตัวมากขึ้น คุณสามารถตั้งค่า Live Photo หรือวิดีโอเป็น Wallpaper ได้อย่างง่ายดาย และมีไอคอน Flux Desktop ที่ปรับขนาดได้ตามความต้องการของคุณ ด้านประสิทธิภาพก็ไม่ต้องพูดถึงอีก มี Flux Engine ที่ช่วยปรับปรุงการตอบสนองของระบบโดยรวมให้ดีขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้การเลื่อนแอปราบรื่นขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานประจำวันขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มี Seamless Animation ที่ช่วยสร้างประสบการณ์การใช้งานที่ลื่นไหลกว่าที่เคย ทำให้การใช้งานมือถือของคุณกลายเป็นเรื่องง่ายและสะดวกขึ้นอีกขั้น แต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมด realme UI เจ็ดจุดศูนย์ ยังมีฟีเจอร์ เอ ไอ ที่น่าตื่นเต้นอีกด้วย มี เอ ไอ Notify Brief ที่รับการแจ้งเตือนที่ไม่เร่งด่วน และสร้างสรุปข้อมูลในตอนเช้า และตอนเย็นให้ทำให้คุณสามารถจัดการเวลาและข้อมูลของคุณได้อย่างง่ายดาย มีฟีเจอร์ เอ ไอ Framing Master สำหรับการถ่ายภาพที่ช่วยแนะนำและจัดองค์ประกอบภาพให้ดีที่สุด และที่น่าตื่นเต้นอีกคือการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Apple realme UI เจ็ดจุดศูนย์ จะรองรับการส่งไฟล์ไปยัง iPhone ได้อย่างไร้รอยต่อ และยังสามารถเชื่อมต่อกับ Apple Watch เพื่อซิงค์ข้อมูลสุขภาพได้ด้วย ทำให้การใช้งานมือถือของคุณกลายเป็นเรื่องง่ายและสะดวกมากขึ้น realme UI เจ็ดจุดศูนย์ จะเริ่มใช้งานบน realme จี ที แปด Pro เป็นรุ่นแรก ตั้งแต่แกะกล่อง และรุ่นอื่นๆ จะเริ่มเปิดให้ทดสอบ Open Beta ในไตรมาสที่ สี่ ปีนี้ทำให้คุณสามารถลองใช้งานและเป็นผู้แรกที่ได้ลองใช้งาน realme UI เจ็ดจุดศูนย์ ได้ นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นและน่าสนใจมาก คุณคิดว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ มาทำการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในโลกมือถือของคุณกัน คุณคิดว่ามันจะทำให้การใช้งานมือถือของคุณกลายเป็นเรื่องง่ายและสนุกมากขึ้นอย่างไร มาทำการเปลี่ยนแปลงกันเพื่อให้มือถือของคุณกลายเป็นเรื่องสนุกและสะดวกขึ้น คุณคิดว่ามันจะทำให้การใช้งานมือถือของคุณเป็นเรื่องง่ายและสะดวกขึ้นอย่างไร มาทำการเปลี่ยนแปลงกันเพื่อให้มือถือของคุณกลายเป็นเรื่องสนุกและสะดวกขึ้น